วันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักที
เฮ้ย
พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันได้ใช่ไหมน้องก็ไม่เป็น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
เป่าเป่าที่เป่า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 ที่เป่าเป่าเป่าคาถาดี
เป่าให้หน่อยได้ไหม เลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บ ตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม เจ้าว่าไงนะ
พี่จัดการเลยจัดการเลย
ปากจะถึงรูหูกันอยู่แล้ว
ตัวหอมมากเลย ฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
หนูว่าไงนะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
โหถ้าเตือนแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แต่ที่พี่เดือดร้อนเนี่ยเพราะมันมาทำหนูนะ
เออช่วยด้วย
ลูกพี่
วันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักที
เฮ้ย
พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันได้ใช่ไหมน้องก็ไม่เป็น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
เป่าเป่าที่เป่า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 ที่เป่าเป่าเป่าคาถาดี
เป่าให้หน่อยได้ไหม เลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม เจ้าว่าไงนะ
พี่จัดการเลยจัดการเลย
ปากจะถึงรูหูกันอยู่แล้ว
ตัวหอมมากเลย ฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
หนูว่าไงนะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
โหถ้าเตือนแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แต่ที่พี่เดือดร้อนเนี่ยเพราะมันมาทำหนูนะ
เออช่วยด้วย
ลูกพี่
วันนี้ตัวหอมมากเลยเนาะ
โอ้โห
น้องสาวพี่
กูว่าพี่น้องคู่นี้แม่งแปลกๆว่ะ
หนูสมศรีเจ็บตรงไหนอะ
ไม่ช่วยด้วยนะ ลุงเสืออะไม่ฟังอะไรเลยอะแล้วพอเจอปุ๊บเราก็เตะเราก็เตะเลยอะ
อ๋อ โอ้โห ถ้าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะพี่ขอหอมพุงสักที
เฮ้ย
พี่นะพี่
ไอ้ มึงพี่น้องกันได้ใช่ไหมน้องก็ไม่เป็น
เป็นพี่น้องกัน
เอ้าแล้วรักแบบพี่แบบน้องไม่ได้ไง
รักได้จ้า
รักได้แต่กูไม่เคยเห็นพี่คนไหนขอหอมพุงน้องอะไม่มี
มันเจ็บไปหมด
เป่าเป่าที่เป่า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 ที่เป่าเป่าเป่าคาถาดี
เป่าให้หน่อยได้ไหม ตายเลย
โอ้ยกูว่าแต่งว่าปีนี่
เจ้าเจ็บ ตรงนี้ไหมเจ็บตรงนี้ด้วยไหม เจ้าว่าไงนะ
พี่จัดการเลยจัดการเลย
โอ้ ปากจะถึงรูหูกันอยู่แล้ว
ตัวหอมมากเลย ฮะ
ใจเย็นก่อนนะ
หนูว่าไงนะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
โหถ้าเตือนแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว แต่ที่พี่เดือดร้อนเนี่ยเพราะมันมาทำหนูนะ
เออช่วยด้วย
ลูกพี่
เสือก